แต่อันนี้เขายกหิ่งห้อยมาอยู่ในกลางเมืองไงป้าป๋าเพิ่มบรรยากาศในการทานอาหารมื้อค่ำด้วยว่าอุ๊ยสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกได้เลยนะเนี่ย
อืม อันนี้เหมาะกับคู่บ่าวคู่เออมันเหมาะกับคู่รักมากเลยนะ
ช่วงเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพ่อ
โอ้ย
โอ้ย
มันกระมัม
สนับสนุนรายการโดยภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเอ็มบุษราคัมในรายการ
หม่ำกับหม่ำครับ
สถานที่คุ้นเคยนิดนึง แต่จริง
เราเคยมาแล้ว
ๆแล้วเราไม่ได้มาที่นี่ เราจะไปข้างหลัง
ไป ล้างหลังอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ในเครือของเขานะคะมี ดับเบิลยูเอช
โอ้
Cafe มี Anonymous Coffee Shop อยู่ข้างหน้า
อ๋อ อื มอืม
แล้วก็มี The Beast แล้วข้างหลังที่เราจะไปวันนี้คือร้าน
อ๋อ วังหิ่งห้อย
ทำไมไม่ทำการบ้านมาเนี่ยอุ้ย
วังหิ่งห้อยแล้วเป็นไงมึงข้างในมีหิ่งห้อยเหรอ
เขามีจริงๆ เดี๋ยวพอเราทานอาหารไปสักพักหนึ่งเขาจะปล่อยหิ่งห้อยออกมา อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆไม่ไม่ไม่หลอกพ่อ
จริงเหรอ
มันอาจจะดูลึกลับนิดนึงนะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้มายากก็คือเดินทะลุเข้ามา ดับเบิลยู เอช Cafe นะคะ ตรงนี้
อันนี้เจ้าของเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนขับ
สวัสดีครับเจ้าของป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนขับรถเอ็มคนขับรถเอ็มอืมคนขับรถเอ็ม
อ๋อคนขับรถเอ็มอ๋ออ๋อเจ้าของ
หลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็
พ่อจะเข้าสู่อีกบรรยากาศหนึ่งไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ได้
โอ้โหเป็นไง
มันเหมือนบ้านแดร็กคูล่านั่นน่ะ
พัมพัมพัมเป็นห้อง
โอ้โห
วี ไอ พี เราจะนั่งฝั่งนู้นค่ะ มา
อ่ะอันนี้ก็
ค่ะ และตอนนี้เข้าสู่ช่วง
หม่ำมาเหลาไง
ใช่ แล้วไม่ได้เหลากันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เป็นเทปแรก พ่อมาถ่ายตอน
ตอนคืน
กลางคืน ได้รับดื่มด่ำบรรยากาศของดินเนอร์สักนิดนึง
อืม
วันนี้เรื่องที่อยากจะเหลาพ่อ เป็นเรื่องที่เอ็มมีคำถามอยู่ตลอดเวลาอ่ะถ้าพ่ออยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อ๋อ เอาเอาเรื่องนี้ก่อนนะเรื่องที่จะเล่าเนี่ยถ้าพ่อมีปัญหาเนี่ยพ่อจะให้มันยุติลงให้มันซอฟลงเบาลงพ่อจะไม่ให้ถึงโรงพักคนบางคนไปวืดไปวาดไปขึ้นใจสาดอารมณ์ใส่กันก็ต่อยกัน
อืมในทุกๆเรื่อง
เจ็บทั้งคู่ ในทุกๆเรื่องอันนี้พ่อเทคนิคของพ่อเลย
รถชนก็ไม่ต้องอารมณ์เสีย เพราะว่า
มันมีประกันอยู่แล้ว
อืมอุ้ยใช่เข้าใจ
อยากให้เกิดไหมล่ะ อ่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อันนี้คำแรก ตอนนี้เราอยู่กันที่วังหิ่งห้อย วังหิ่งห้อยจะเสิร์ฟทั้งหมด สิบ คำสิบ
โอ
คอร์สนะคะ
้
ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง main course เลยนะ main course ได้มาหนึ่งอย่าง แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ทานอย่างนี้ เราเลือกอีกอย่างหนึ่ง เราก็จะต้องเพิ่มเงินได้
ก็ได้ อ่า
แต่ว่าเราต้องเพิ่มเงิน
แต่ถ้าไม่ได้ถือตังมาก็ไม่ได้กิน
ตั้งใจออกมาข้างนอกเราก็ต้องถือตังมาสิ
เอาเผื่อคนมันลืมได้ไงก็นี่ไง
พ่อเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เป็นยุคดิจิตอลเราสามารถใช้มือถือโอนตังสแกนจ่ายได้
ถูกก็โอนไม่เป็นคนโอนไม่เป็น
ไม่ต้องมาอยู่บ้าน
น่าถูกต้องแล้วล่ะนั่นคือนั่นคืออันนั้น
<laughs>
นั่นคืออันนั้น
สวัสดีนะครับยินดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ต้อนรับสู่ร้านอาหารวังหิ่
ครับสวัสดีครับ
ะ
งห้อยอย่างเป็นทางการนะครับเนื่องจากวันนี้เชฟนิกเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมเป็น
ค่ะ
เป็นไรอ่ะ
ตัวที่ข้อเท้าตอนนี้ก็คือ
ใช่หรือเปล่าเมียเตะตัดขาเปล่า
<laughs> สำหรับคอร์สแรกนะครับ ชื่อว่าสำเภานะครับ ในธีมนี้เราใช้ชื่อว่ามณีมีนา
อืม
เปรียบมณีเป็นเหมือนตัวของหิ่งห้อยนะครับ เป็นมีแสงเป็นอัญมณีรวมถึงตัวนี้สำเภาเราจะเปรียบเป็นเหมือนการล่องเรือออกไป
อืม
ตัวนี้จะเป็นแผ่นแป้งนะครับ เราทำเป็นเหมือนเซมเบ้ด้านบนจะเป็นปลาโอนะครับ เป็นปลาโอแห้ง ตัวนี้จะอบกรอบทานแล้วเรียกน้ำย่อยก่อนก่อนที่จะเริ่มทานในคอร์สถัดไปนะครับ
อืม
ทานให้อร่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับอ่าอืม
อ่ะ เอ็มไม่รู้อ่ะ เอ็มกินก่อนละ อืม กลิ่นเหมือนปลาหมึกย่างอ่ะอืมอร่อย
อืมมันก็เก็บแบบปลาแห้งอ่ะ
รู้สึกแล้วมันเหมือนปลาแห้งจริงวันนี้เราจะคุยไป
อืม
ทานไป
อืม
คือเรื่องของเรื่องคือเอ็มอยากจะถามว่าถ้าพ่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นถ้าพ่อจับได้ว่าลูกเขยพ่อมีเมียน้อยพ่อจะทำยังไง
พ่อจะเตือนก่อนครั้งแรกเตือนว่าให้รีบสะสางให้เสร็จแต่ถ้ายังไม่สะสางให้เสร็จนี่พ่อจะบอกเอ็มแล้วพ่ออันนี้ถ้าเกิดว่าเขามีเมียน้อยจริงก็ต้องเตือนแต่เขารู้สึกได้ว่าเฮ้ยกำลังนอกลู่นอกทางแล้วนะเลิกซะก่อนที่เอ็มยังไม่รู้นี่ถือว่าพ่อให้เกียรติแล้วนะ
พ่อคิดว่าพ่อรับได้ไหมถ้าวันหนึ่งลูกสาว
มันไม่มีใครรับได้หรอก
ลูกสาวพ่อ
ที่จะเห็นลูกสาวตัวเองกับลูกเขยมีเมียอยู่คนหนึ่งแต่ถ้าเอ็มรับได้ก็ไม่เป็นไรตอนแต่ตอนนี้พ่อรับก่อนอืม อืมตอนนี้พ่อรับก่อนอืม จริงๆแล้วพ่อเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากแล้วหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเลยอย่างที่พ่อเคยพูดหลายครั้งแหละมันไม่มีความสุขเท่ากับภรรยาของเราหรอก ไม่มีความสุขเท่ากับอยู่กับลูกหรอก
อืม ในมุมถ้าเป็นลูกชายอ่ะน้าน้องมิกมีเมียน้อย
พ่อเขาพูดเหมือนกันเลิกลูกแล้วสะสางเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่จะให้กินก้อนหินเหรอ
<laughs> ถ้าเป็นในมุมของลูกชายพ่อพ่อก็จะเตือนเหมือนกัน
พ่อพ่อก็จะเตือนเหมือนกันครั้งที่หนึ่งอย่าไปทำงานกับผู้หญิงลูกแล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขามีผู้ชายคนอื่นลูกจะคิดยังไง
ทำไมพ่อถึงเลือกเตือนพ่อไม่รู้สึกหรอว่ามันเป็นการที่เราเข้าไปวุ่นวายกับครอบครัวของลูกหรือเปล่า
อันนั้นมันเป็นเรื่องถามที่เกิดขึ้นไงพ่อจะรู้ไหมพ่อไม่รู้ นี่มันเกิดจากคำถามของเอ็มที่มาถามพ่อถึงก๊อฟมีจริงถึงเรื่องลูกถึงน้องมิกมีจริงพ่อก็ไม่รู้อยู่แล้ว
ถ้าพ่อดันจับได้ไง
จับได้
แบบเห็นค่าหนังคาเขาอย่างเงี้ย
อันนั้นแหละพ่อจะเตือนครั้งที่หนึ่งอย่าทำแบบนี้ลูกสงสารเมียลูกสงสารเมีย
มันเป็นเพราะอะไรทำไมพ่อถึงเลือกที่จะเตือนเพราะพ่อเคยเดินทาง
พ่อให้สะสางแต่ดีนะพ่อยังสะสางตัวเองนะไม่มีใครมาเตือนพ่อนะพ่อคิดเอาพ่อเองว่าพ่อดูจากสภาพแล้ว
เฮ้ยสสารจริงหรือเปล่า
นี่พ่อสะสางตัวพ่อเอง
เดี๋ยวเรากลับมาต่อนะอย่าเพิ่งร้องไห้นะอย่าเพิ่งร้องไห้นะเดี๋ยวเรากลับมาต่อเพราะว่าเอ็มอยากจะเปิดมากเลยเหมือนไข่มุกอันดามันอะไรสักอย่าง
มันยังไม่ได้ร้องลูก อ้าว
สำหรับคอร์สถัดมาครับตัวนี้ชื่อว่าโลกานะครับก็คือการที่เราล่องเรือเมื่อกี้ก็คือเราสำรวจโลกไปในที่ต่างๆนะครับเปิดฝามาด้านในจะพบอัญมณีอย่างหนึ่งนะครับปุรินะครับเราดัดแปลงมาจากกะหรี่พับ
อืม
ค่อยๆเปิดโอ้โห
ปุรินะครับให้รสสัมผัสกรอบนะครับด้านในจะเป็นมูสให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็จะมีเนื้อไก่นะครับที่เรานำไปซู
โอ้ยกลิ่นหอมมากพ่อ
อืม
วีให้ความนุ่มนะครับด้านบนจะ top ด้วยโฟมนมนะครับทานให้อร่อยครับ
อืม
เอ็มชิมแล้วนะ
อืม อืม ต้องคำเลยเหรอ
อืม
ยังไง
เหมือนเรากินกะหรี่ปั๊บ
เหรอ
ในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
นี่ เนาะ
อืม
มันเหมือนกะหรี่ปั๊บที่เสิร์ฟมาในอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในแป้งปุริข้างใน
นุ่ม นุ่มอืม
อืมอร่อยอร่อย นี่ให้จริงๆนะท่านผู้ชมคะไม่ใช่ว่าเขาเอาไฟลวดมา
โอ้จะได้ว่าข้างในเป็นฟาร์มใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้คือเอ็มมาถึงตอนที่ฟ้ายังสว่างอยู่ก็เลยไม่เห็นเขาแต่พอมืดปุ๊บเนี่ยเนี่ยเห็นเลยเขาบินอยู่ตรงนี้เต็มเลย
เออ พ่อพ่อเคยไปอัมพวาครั้งหนึ่งขี่เรือไปดูนั่นยิ่งสวยมากเป็นป่าเป็นทึบเลย
มันก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง
อีกอารมณ์หนึ่งเป็นป่าเลยแหละเป็นป่าเลยล่ะ
แต่อันนี้เขายกหิ่งห้อยมาอยู่ในกลางเมืองไงป้าป๋าเพิ่มบรรยากาศในการทานอาหารมื้อค่ำด้วยว่าอุ๊ยสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกได้เลยนะเนี่ย
อืม อันนี้เหมาะกับคู่บ่าวคู่เออมันเหมาะกับคู่รักมากเลยนะงานแต่ง
คู่บ่าวสาวคู่รัก
คู่รัก
คนที่จะมาแบบว่าเฉลิมฉลองในช่วงโอกาสต่างๆ
เออ คู่รักอะไรก็ได้ใครก็ได้ที่เป็นคู่รักกันมาเลยเนี่ยแนะนำเลย
ถึงอยากให้พ่อออกมาทานตอนกลางคืนบ้างไง เพราะว่านานมากแล้วนะที่เราไม่ได้มากินข้าวด้วยกันแบบช่วงเอ้ย
อืม กลางคืน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยพ่อ
โอ๊ย
โอ๊ย
แล้วก็ใส่ชุดดำเลือดตกใจเนี่ยนึกว่าจะมาดูดเลือด
น้องเขาก็ตกใจ
อืมเดี๋ยวปิดปิดก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแสงไปทำให้เขาแบบ
ไปรบกวนเขาอืม
อ่าไปรบกวนเขาอ่ะปิดก่อนปิดก่อนเลยอ่ะ
อันนี้นะคะในใบนี้เขาเขียนว่ากำแพงดินเดี๋ยวเราต้องมาดูว่ากำแพงดินคืออะไร
หืม
ครับสำหรับคอร์สถัดมานะครับมีชื่อว่ากำแพงดินเราขึ้นมาที่ชายฝั่งนะครับ
ค่ะ
อืม
กำแพงดินเราจะหมายถึงชั้นของโลกต่างๆรวมถึงดินจะเป็นที่อยู่ของหิ่งห้อยนะครับตามที่น้องเขาได้
แสดงว่าตอนนี้เราล่องเรือมากับคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
อืมเขาเป็นคนชาติไหนอะอินเดียนแดงไหม
ไม่สิน่าจะเป็นคนโปรตุเกสหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมแล้วพ่อชาติไหนอะ
ชาติที่แล้วลูก
<laughs> มันจะมีความกรอบๆอยู่นะทุกคนแล้วข้างบนก็จะเป็นเจลลี่นะคะเพราะว่าเขาทำยูสุให้เป็นเจลลี่อือหือ อืม หวานมันนัว อืม
อืม
ยูสุก็มีความอมเปรี้ยวๆหน่อยมันอร่อยแบบไม่น่าเชื่อมันจะลงตัวอืม
แบบฝรั่งฝรั่งไหม แบบฝรั่งฝรั่งนะอันนี้คือ
อืมคำนี้
เขาเรียกอะไรครับเนี่ยเชฟครับ
สำหรับจานนี้นะครับมีชื่อว่าอุดมนะครับจะเป็น
อุดมแต้พนิช
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
ตัวนี้จะเป็นยำหอยนะครับเป็นฮอกไกโด scallop นะครับตัวยำส้มโอจะใช้ส้มโอสามสายพันธุ์นะครับจะมีความ
อืม อื ม
ฉ่ำจากส้มโอความหวานจากตัวหอยแล้วก็มีความกรอบจากตัวปลาช่อนนะครับ
อื
ทานให้อร่อยครับ
ม มาอันนี้ก็มาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนก่อนทานนะเนี่ยหิ่งห้อยมาแล้ว
มา ใช่เขาใส่ถ้วยมาเพราะว่าเราอยากด
อ่าใส่ถ้วยมา ไหนไหูนไหนน้องน้องไหนไหนหิ่งหิ่งห้อยอยู่ไหนหิ่งห้อยอยู่ไหนตัวเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ขอถ่ายทำไมแสงเขาแรงจังขอถ่ายเก็บไว้ให้ลูกสาวดูนิดนึง
อ๋อ อืมอ๋อนั่นน่ะนะอืม
เอ็มเกิดกรุงเทพเอ็มก็ไม่ได้ดูอย่างนี้ได้ง่ายๆนะกลับมาที่
อุดม
เอ็มขอชิมก่อนเพราะว่าเอ็มตักรอไว้แล้วค่ะ
อ่าลองดูเป็นยังไง
อืม รสชาติดีเหมือนยำ scallop แล้วก็ยำส้มโอรวมกันอ่ะใช่ค่ะ อืม
ส้มโอหวานๆมากินกับ พวกนี้มันเข้ากันน่ะ อืม
จานถัดมานะครับตัวนี้มีชื่อว่าสมบูรณ์นะครับจะเป็นหลนปูนะครับกรรเชียงปูมานะครับจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ
อืม อืม
ส่วนถ้าเห็นในกระดองปูตัวนี้จะเป็นอ่องปูนะครับเราทำขึ้นมาเพื่อให้ได้ความเข้มข้นที่มากขึ้นในการทานมีอรรถรสในการทานที่มากขึ้นนะครับทานให้อร่อยครับ
อ๋อ
อืมว่าแล้วว่าพ่อต้องเริ่มจากอันนั้นก่อนอ่องปูเป็นไง
อืม
นะ
อืม
อืม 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 ทุกคนทุกอย่างมันเข้ากันหมด มันกลมกล่อมมาก กลับมาต่อ ด้วยความที่พ่อเป็นคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ความเป็นขนบธรรมเนียมพ่ออะเคร่งครัดไหม
ไม่นะพ่อเป็นคนร่วมสมัย พ่อเคยห้ามเอ็มไหมล่ะ
พ่อไม่เคยห้าม มีสิ่งหนึ่งที่เอ็มอยากถาม เพราะว่ามีคนอ่ะชอบมาคอมเมนต์ในแง่ที่ค่อนข้างลบ อย่างล่าสุดที่เอ็มไหว้พ่อในวันเกิดและเอ็มให้เงินพ่อ
อืม อืม
จะมีคอมเมนต์แบบแง่ลบ เช่นว่าทำดีไม่ต้องถ่ายอวดก็ได้
อืม
ให้เงินพ่อแค่นี้เองยังมาอวดอีก
อืม อืม
อีกอันนึงก็แบบสงสารคนจนเนอะ
อืม
เอ็มก็เลยอยากรู้ในในในมุมของคนเป็นพ่ออะ สิ่งเหล่านี้ที่เอ็มทำให้พ่ออะ
มันก็เล็กๆน้อยๆลูกพ่อก็ไม่ได้อยากได้อะไรอยู่แล้วเอ็มมาให้พ่อก็เก็บเอาไว้นะมันก็ไม่ได้ต่าง กับคนที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกรักพ่อคนที่เป็นพ่อรักลูก วันที่เขา มีเงินมีทองอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเป็นมันตีความหมายได้สองอย่างอย่างที่เขาบอกว่าทำไมต้องถ่ายด้วยทำไมต้องถ่ายถ่ายด้วยเอ็มอาจจะคิดว่าเอาไว้ดู
ใช่ใช่อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำในความรู้สึกเอ็ม
อ่าเป็นความทรงจำอ่าทรงจำแต่คนอาจจะว่าแต่ถ้าคนดูมันเขาไม่ชอบเขาก็ถ่ายไว้เพื่ออะไร
ก็ต้องโชว์
มันก็มันก็มันก็ตีความหมายไปได้สองอย่างนั่นแหละเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ผิดนะ
พ่อต้องการไหมไอสิ่งที่เอ็มทำเนี่ย
มันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่จริงคือเรามองตากันลูกเต้ามันมองกันรู้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้วว่าลูกคือลูกพ่อคือพ่อ
พ่อเคยมีความหวังไหมว่าวันหนึ่งที่พ่อแก่ตัวไปลูกทั้งสองคนของพ่อจะต้องดูแลพ่อจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากตัญญู
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันรู้อยู่แล้ว คือพ่อก็มีตังค์ของพ่ออยู่แล้ว ถ้าพูดก็เอาอีกแหละว่าเราคนจนเนาะมันก็พูดได้กันอีกแหละ
ใช่เขาก็จะบอกว่าพ่อก็พูดได้นี่ก็พ่อมีเงินแล้วนี่
เออใช่ ใช่เนี่ยก็ก็ก็เหมือนกันนี่นะมันก็เหมือนกันถ้าพูดไปก็อีกแหละก็อย่างที่พ่อพูดนั่นแหละ ว่ามีเงินยี่สิบบาทคุณจะกินยี่สิบบาทเลยเหรอ มันก็อารมณ์เดียวกันอีกแหละ เหมือนกันหมดนี่แหละ เหมือนพ่อล้มเนี่ยอ่ะพ่อก็ไม่ได้ใช้ตังค์พ่อก็มีประกันของพ่ออยู่แล้วพ่อประกันชีวิตของพ่อพ่อประกันสุขภาพพ่อประกันอุบัติเหตุของพ่อไม่รู้กี่กรมธรรม์ ก็อีกแหละเพราะคุณมีตังค์อีกแหละมันก็อีหลอบเดิม
ก็พูดไม่ได้
ก็พูดไปไหนก็อีหลอบเดิม
อยู่ดี
ก็เหมือนเดิม ถ้าทำทีนี้ก็ต้องถามว่าพ่อเราถึงมีตังค์
แล้วพ่อ
มันก็เริ่มจากการค้าการขายการพ่อไม่ได้ค้าขายพ่อเป็นนักแสดงก็เหมือนกัน
พ่อเอาความสามารถไปแลกเงิน
ไปแลกกับเงินมาเหมือนกันก็คุณขายขนมครกคุณก็ต้อง มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ
ก็ลงทุนเท่าที่เราลงทุนได้
ใช่ถูกต้องแต่ก็เหมือนกันเหมือนกันก็อารมณ์เดียว
มีสิบบาททำประกันสองบาทเก็บไว้กินข้าวนู่นนี่นั่นอืม
เออก็เหลือไว้แปดบาทเออเก็บไว้เหลือเออใช่ เอางี้ ถ้าไม่ได้นั่งกินกับหลานเนี่ย พ่อแทบจะไม่ได้ไปนั่งกินร้าน
ที่ไหนเลยข้างนอกไม่ค่อยออกไปกินข้างนอก
ที่ข้างนอกเลยใช่ จะพาหลานไปกินร้านต้มตำนี่ร้านซีฟู้ดหลานก็กินไม่ได้
พ่อพ่อพ่อพูดตลอดพ่อไม่เคยปลูกฝังว่า ต้องมาต้องมาดูแลพ่อต้องมานู่นนี่นั่นอะไรกับพ่อ
ไม่ต้อง ก็อย่างที่พ่อบอกนะพ่อก็บอกพ่อเข้าลงมาพ่อก็มีประกันของพ่ออยู่แล้วพ่อก็เตรียมตัวของพ่ออยู่แล้วต่อให้พ่อตายเลยเอา
อุ้ยอยู่
พ่อก็พ่อก็มีของของพ่อก็รู้ของพ่ออยู่แล้วไง
ใครเป็นรายชื่อที่หนึ่งเอ็มใช่ไหม
อืม
<laughs>
อ่ะแต่ถ้าเขาถึงวันหนึ่งเขาก็ต้องป้องกันตัวเขาเหมือนที่พ่อคิดนั่นแหละเหมือนที่เขาคิดตอนนี้แหละคนหาเช้ากินค่ำอ่ะพ่อก็เข้าใจแหละ
ใช่
พ่อก็บอกว่าลูกกี่ครั้งว่าพ่อกินข้าวกับน้ำปลาบดข้าวใส่น้ำปลาให้เอ็มป้อนเอ็มน่ะ
แต่คนชอบพูดไงว่าใช่สิพ่อรวยแล้วนี่พ่อไม่นู่นนี่นั่นแต่เขาไม่ได้ดูพ่อตอนพ่อลำบากไง
แหม ก็นี่แหละพ่อถึงบอกไงเคยดูประวัติพ่อจริงหรือเปล่า
ก็พ่อผ่านมาหมดแล้วไง
เออก็พ่อผ่านมาแล้วไง
แต่เอ็มว่าด้วยความที่ยุคสมัยเนี้ยมันเป็นอะไรที่คนเขาแข่งขันกันไงพ่อ
นั่นแหละอย่าไปอย่าคิดแบบนั้นสิ อย่าไปคิดจะแข่งกับเขาสิคำว่าคิดแข่งกับเขาคือน้อยเนื้อต่ำใจทำไมกูไม่มีเหมือนเขากูไม่กูไม่มีเป็นเหมือนเขาวะถ้าคนมันเป็นเหมือนกันหมดมันก็เป็นเหมือนกันหมดสิงั้นมันก็ไม่มีคนเดียวกันกับกูสิ งั้นมึงก็มีผัวเป็นคนเดียวกันกับ
อ่า
เอ็มมาสิถูกป่ะ
เก็บเขามาเป็นแรงบันดาลใจยังจะดีกว่าอีก
พ่อจะพูดยังไงให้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 เข้าใจ อย่างที่พ่อบอกเนี่ยก็มีอยู่เท่านั้นนะจะทำอะไรมากไปกว่านั้นก็ผมบอกนี่ไงบ้านหลังแรกผมเจ็ดสิบสองตารางวา
ก็ผมไหวเท่านี้
แล้วบ้านที่ผมเช่าก่อนหน้านั้นผมเช่าเดือนละห้าร้อยห้าสิบ
น่าจะแคบกว่านั้นอีกนะ
ครึ่งหนึ่งของเนี้ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยเนี่ยห้องที่พ่อเช่าอยู่ตอนนั้นกับแม่แม่ยังท้องเอ็ม เพิ่งเดือนสองเดือนเองด้วยซ้ำมีหมอนไปด้วยซ้ำ
แบ่งหมอนกัน
แต่นอนคนละเวลาพ่อมาถึงบ้านตีสองตีสามตีสี่แม่ก็ตื่นตีห้าให้พ่อนอนห้องเช่าของผมห้าร้อยห้าสิบหกร้อยนะเขาก็จะขึ้นมาทีเลยปีหนึ่งปีละสามร้อยสองร้อยพ่อขยายห้องขึ้นมาอีกเป็นห้องละพันสาม
อืม
ก็ใหญ่ขึ้นเท่านี้
เราขยับขยายไปตามกำลังของเราอะ
ใช่การตามกำลังแล้วก็มาถึงตรงที่พ่อซื้อบ้านเจ็ดสิบสองตารางวานั่นแหละ ฉะนั้นผมว่า เราอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจกับวาสนาเลยทุกคนเกิดมาใน สิ่งนั้นๆที่มันเกิด
มันเป็นไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้ว
ถ้าผมเลือกเกิดได้ผมก็ไม่อยากเกิดเป็นอย่างนี้หรอกใช่ไหมผมก็อยากผมก็อยากเกิดเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันนู่น
เหนื่อย เนอะเหนื่อยเนอะพ่อเนอะกว่าจะฟันฝ่ามาได้
เออมันจะ มันจะไม่ง่ายกว่าเหรอ ใช่ไหมเกิดเป็นลูกของ มหาเศรษฐีตะวันตะวันออกกลางเออใครก็ได้ถ้ามันเลือกเกิดได้นี่มันมันทุกคนมันเลือกไม่ได้
สุลต่าน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเกิดมา
กับสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราเป็นอยู่
อืม
แต่มันจะไปตามสเต็ปของมันนั่นแหละ อ่ะทีนี้อาหารของเรา
มามาคำนี้
อ่าจานถัดมานะครับตัวนี้ชื่อว่าบ้านครับเราสื่อถึงบ้านของหิ่งห้อยนะครับก็คือเขาอยู่ชั้นใต้ดิน
อืม
เราก็อยากให้ลูกค้าเปิดตัวแผ่นคิวขึ้นมาก่อนเราก็จะค้นพบตัวบ้านเขาที่อยู่ด้านล่างนะครับ
อื ม
เราจะใช้หมึกยักษ์สเปนนะครับซึ่ง texture เขาจะแตกต่างจากหมึกยักษ์ญี่ปุ่นคืออันนี้จะมีความนุ่มกว่าแล้วก็มีกะทินะครับตัวนี้เราทำเป็นมูสกะทิขึ้นมาเพื่อให้รสชาติเค็มตัดกับตัวของตัวหมกนะครับทานให้อร่อยครับ
อืม อืม โอเค
โนจำได้ไหมที่เขาพูดอ่ะ
อืม อืมไม่เข้าไม่ได้เท่าเท่าไหร่หรอกอืม
อื้อหื
อืม
อ
อืม
อืม อร่อยอร่อยไม่เลี่ยนเลย
อืม
เหมือนยกระดับอาหารไทยนะ
อืม
คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการที่เอ็มมาถ่ายรายการกับคุณพ่อพาพ่อมาทานอาหารแบบนี้มันไม่ใช่ชีวิตประจำวันของพ่อเพราะชีวิตประจำวันของพ่อคืออะไร
ตำถั่ว ต้มไก่อ่อมไก่อ่อมปลาดุก
เบื่อไหม
มันก็มีบ้างนั่นแหละ
นี่ถ่ายเก็บไว้ดูเวลาหิว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย
น้ำต้มยำนะครับ
น้ำต้มยำอ๋อนี่คือต้มยำเหรอ
อ่าสำหรับจานนี้นะครับจะเป็นต้มยำกุ้งนะครับ
อ่า ต้มยำกุ้ง
ใช่ครับจะเป็น signature ของทางร้านเรานะครับเราจะดัดแปลงเรื่องของเทคนิคการทำเทคนิคอาหารยุโรปเข้ามาแทรกนะครับเวลาเหมือนเวลาเราทำ bisque
อืม
อ๋อ
ต้มกุ้งไปพร้อมกับเครื่องต้มยำส่วนตัวกุ้งจะใช้กุ้งลายเสือนะครับนั้นกุ้งตัวนี้จะค่อนข้างมีความกรอบเด้งเวลาทานนะครับ
อืม
แล้วก็น้ำซุปต้มยำที่มีความเข้มข้น
เอ้ยขาวๆเนี่ย
ด้านหน้าจะเป็นโฟมนมครับ
โฟมนมโอ
ใช่ครับตัวนี้ช่วย้ให้ตัวซุปมีความละมุนมากขึ้นในระหว่างทานนะครับ
อืม
feel เหมือนกินต้มยำน้ำข้น
ทำไมต้องเป็นกุ้งลายเสือกุ้งลายแมวลายกระต่ายก็ไม่ไม่ไม่เอา
ทานแห้ง อันนั้นมันจะไม่มีครับ
มันไม่มีใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคขอโทษที
มีอย่างหนึ่งค่ะไม่ต้องกินเขาบอก
เอออืมอืมอืมโอเค
ทานให้อร่อยครับ
โอเคครับอืม
ขอบคุณค่ะพ่อลองตักโฟมไปกินด้วยอันนี้คือนม
ผม อืมมัน
ใช่ไหม
อืม
อืม มันเหมือนน้ำต้มยำที่เอาไปเคี่ยวจนมันเป็นเหมือน lobster bisque ที่เป็นแบบซุปของต่างประเทศอะป้าป๋า
อืมเดี๋ยวพอชิมคำหนึ่งก่อน
อีก feel หนึ่งเลยอะเนอะ
อืม อืม
อืม อร่อยป้าป๋าสังเกตไหมว่าอาหารไทยอะสามารถยกระดับมาเสิร์ฟแบบเนี้ยทั้งๆที่เมื่อก่อนเรากินกะเพราจานหนึ่งอะ
ก็จบแล้ว
จบแล้วอืมไม่ต้องมานั่งเล่าอะไรให้มันเยอะแยะ
คนก็ชอบกินแปลกๆชอบบรรยากาศแบบที่ยังไม่เคยเจออย่างเงี้ยมากินมานั่งคุยไปกินไปคุยไปมันก็เพลิน
ไม่มีเรื่องผู้หญิงเนาะ
โอ้ยแม่แม่พ่อแม่เรื่องผู้หญิงพ่อแม่อย่าพูดกับพ่อนะพ่อแม่
ทำไมจมูกบานนะ
นานมาแล้วไม่ไม่ชอบนานมาแล้ว ตอนนี้คอมเมนต์หลักแล้วนะ
ซึ่งอาหารจานหลักนะคะก็จะมีที่เขาเขียนไว้ในนี้ก็คือแกงเผ็ดเป็ดย่างแต่ถ้าเราไม่ทานเป็ดเราก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นปลาลุยสวนหรือจะเลือกข้าวซอยเนื้อก็ได้แต่ว่าไอ้สองเมนูหลังที่เอ็มพูดเนี่ยเราต้องเพิ่มเงินนะคะ
อืม อืม อ๋อ
สำหรับจาน main course ของเรานะครับจะมีสามตัวนะครับตัวที่ add on เพิ่มจะมีตัวปลานะครับจะเป็นข้าวปลาลุยสวน
ค่ะ
สำหรับแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับตัวนี้เราใช้เป็นเทคนิคอาหารฝรั่งก็จะเป็นขาเป็ดกงฟรีนะครับแล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับ
อืม
potato cake นะครับก็จะเป็นเค้กมันฝรั่งแล้วก็จะมีมูสแอปเปิลด้านบนแล้วก็จะมีผลไม้ต่างๆนะครับเป็นผลไม้รวมสำหรับจานปลานะครับจะเป็นปลากุสลาดนะครับเราจะเอาน้ำมันร้อนๆราดไปบนเนื้อปลาเรื่อยๆจนเนื้อปลาสุกนะครับวิธีนี้จะทำให้เนื้อปลายังคงความฉ่ำตัว
อืม
base stick เราจะมีรสชาติของสมุนไพรแล้วก็มีความเผ็ดของตัวพริกแห้งส่วนข้าวซอยเนื้อนะครับเราจะใช้เส้นสดนะครับเราจะทำเส้นพาสต้าขึ้นมาเป็นเส้นสดนะครับส่วนตัวเนื้อที่ใช้จะเป็นเนื้อซี่โครง
อืม
ตัวนี้เราจะใช้ผ่านการซูวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ได้ความนุ่ม แล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับ sauerkraut นะครับ ตัวนี้จะเป็นกะหล่ำม่วงให้รสชาติเปรี้ยวแทนที่เราจะใช้ผักกาดดองแบบจีนนะครับ ตัวนี้ให้รสกรอบนะครับแล้วก็ให้รสชาติที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ทานให้อร่อยครับ
โอ้ขอบคุณครับอืม
ค่ะ จำได้ไหมสักอย่างหนึ่ง
ไม่จำไม่ได้หรอก
อยากให้เห็นว่าเนื้อปลามันนิ่มคือข้างนอกอ่ะเขาราดมาด้วยน้ำมันแต่ข้างในมันมีความจุยซี่อยู่นี่อ่ามานี่
อืม อืม ฟองนมใช่ไหม
ถ้ามองจากภายนอกอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะเลี่ยนแต่มันไม่ใช่นะมันคือเมนูไทย
อืม
เนอะ
อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมีแค่สิบคอร์สเองมันจะไปอิ่มอะไรพ่อตอบเขาไปซิว่าพ่ออิ่มไหม
อืม ไม่ไหวแล้วอืม
มันมันมันแน่นนะทุกคน
อืม
แกงเผ็ดเป็ดย่างสไตล์วังหิ่งห้อย อืม อยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะวังหิ่งห้อยเท่านั้นนะ
อืม อืม
สำหรับใครที่จะมานะคะตรงนี้เหมือนเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่ง
อืม
ของวังหิ่งห้อย
มาตรงนี้เลย
ซึ่งมีดับเบิลยู เอช Cafe
อื ม
มีวังหิ่งห้อยตรงนี้ที่เราอยู่กันแล้วก็มี
ใช่
The Beast ที่ขายเป็นเนื้อแล้วก็มี
อืม
Coffee Shop ด้วย
โอเคเนี่ย
คือมีครบมากๆ
อย่าขับเลยนะถ้าขับเลยไปไม่ใช่วังหิ่งวังหิ่งห้อยนะเป็นวังห้อยนะฝั่งนู้นน่ะ
วังไง
ไม่ไม่มีเขาไม่มีอาหารแบบนี้นะเออโอเคเอาทีนี้รออีกอันนึงของหวานนะ
ลอดช่อง
กับมะมะปิก
มาปิด
มะปิกจะเป็นอ่าโอเค
มันจะเป็นอย่างไร
อ้าว
อ่า
ครับสำหรับจานนี้นะครับชื่อว่า Fallen Angel นะครับเป็นจานขนมหวานที่เราเคยได้รางวัล ดับเบิล เอ Taste Award ที่ฮ่องกงมาก่อนนะครับ
โอ
จ้ริงๆแล้วเขาคือลอดช่องน้ำกะทินะครับ
ทำไมมัน
ไม่เหมือนเนอะ
เออมันไม่ไม่เหมือนอ่ะ
โอเคด้านใต้ของโดมจะเป็นตัวเนื้อลอดช่องที่เราตีขึ้นมาเป็นมูสนะครับเราใช้ saffron ตัวนั้นมาตีกับตัวเมอแรงองค์ประกอบค่อนข้างมีความเป็นครีมนะครับเราจึง
อืม
ค่ะ
ให้ตัวอัลมอนด์ tuile มาครับเพิ่มรสสัมผัสความกรอบในระหว่างทานทานให้อร่อยนะครับ
โอเคครับมา
อื ม
อืม
เป็นไง อืมคืออะไร
พ่อพ่อพ่อชอบกินของหวานอยู่แล้วไง อืม อืม
สำหรับมะปี๊ดนะครับจะให้รสชาติเปรี้ยวจัดทำมาเป็นซอเบต์นะครับเป็นตัวปิดท้ายสำหรับการทานมาทั้งคอร์สตัวนี้จะช่วยล้างปากในแล้วทานให้อร่อยครับ
อืม โอเคครับอ่ารอเลยเอามาก่อนมาพริกก่อนมาพริก
อื ม อ่ะพ่อลองเลย
อืม
ข้างล่างเขาบอกว่ามันเป็น crumble นะคะมันจะเป็นกรอบๆแล้วก็รวมไปด้วยลูกเกดด้วย
อืม
อือหือแต่มันมีความเปรี้ยวแต่ว่า
อืม
มันมีความนุ่มของมันอยู่
อืม
อืม
ก็ได้
เพราะฉะนั้นแล้วใครถ้าอยากมาเฉลิมฉลองในช่วงโอกาสดีๆ
มาเลยที่นี่เลยวังวังหิ่งห้อย
ที่นี่ แล้วก็ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็สามารถมาจองห้อง วี ไอ พี อย่างเราได้
เออนี่นี่นี่ห้องนี้ถือว่าห้อง วี ไอ พี เนี่ยห้องนี้เพราะมันทะลุหากัน
ใช่ค่ะรับ รับได้ทั้งหมดประมาณ
สามสิบนะ
อู้เกือบสิบคน
ในประมาณนี้สิบ
สิบกว่าคนได้
ยี่สิบยี่สิบประมาณยี่สิบ
ยี่สิบคนพ่อจะเบียดกันกินได้ไง
ก็เบียดกิน
ที่ที่เหลือนั่งปุนั่งพื้น
นั่ง นั่งใต้ นั่งใต้โต๊ะนั่งกินอะไรก็ได้ได้ไปเราไปนะวันนี้
ร้านอยู่ตรงไหนคะบอกนิดนึง Google Mom
ลงทางด่วนมาเลยพระรามเก้ามาเลยเลี้ยวขวามาทางทางเพชรบุรีมาทางเพชรบุรีปั๊บอย่าข้ามทางรถไฟเลยการทางพิเศษมาหน่อยนึง เลี้ยวซ้ายเลยเดี๋ยว
ส่วนตัวพ่อนั้นมายังไง นั่งมอเตอร์ไซค์มา
นั่งมอเตอร์ไซค์มาวันนี้รถติดมากเลยตรงอสมท
ใครอยากให้พวกเราไปทานร้านอาหารไหนนะคะคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยอยากให้แชร์สูตรอาหารเมนูไหน
ครับ อืม
คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ส่งดาวมาให้ด้วยนะถ้าดูผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปพ่อรีบกลับเดี๋ยวแม่ด่าแล้วนะ
หม่ำกับหม่ำ